ราศีตุลในเดือนธันวาคมงานดีเงินดีรายได้ผลประโยชน์ใดๆโดดเด่นแบบสุดๆจริงๆนะคะเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณก็คือดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่5ธันวาคมนะคะอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในเรือนตัวเองอ่ะคุณคิดว่ามันจะไม่มั่นคงเหรอมันสุดๆจริงๆนะนอกจากนี้เนี่ยต้นเดือนดาวภพลาภผลของคุณก็คือดาวอาทิตย์จะโคจรมาสถิตอยู่ในภพการเงินก็เรียกได้ว่าลาภผลประโยชน์ใดๆเนี่ยจะโดดเด่นจริงๆโดดเด่นมันตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะเข้าสู่เดือนธันวาเนี่ยบางคนถูกหวยนะบางคนโชคลาภโดดเด่นค้าขายอะไรประสบความสำเร็จลาภผลประโยชน์ใดๆบางคนได้เป็นกอบเป็นกำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่า ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เขาไม่ค่อยถูกกันมันร้อนแรงนะคะร้อนแรงทั้งคู่และมีดาวราหูเล็งกันอยู่ด้วยในลักษณะแบบนี้กว่าที่จะได้อะไรมาคุณต้องไขว่คว้าคุณต้องออกแนวสายบูนะเจ้าของธุรกิจกิจการคิดจะดำเนินการให้ได้รายได้ผลตอบรับตอบแทนคุณต้องลงมือทำบางคนต้องดีลงานหนักต้องเดินทางบ่อยมันถึงจะได้เงินเข้ามานะคะยอมเหนื่อยหน่อยแต่รายได้ดีบางคนมีงานเยอะแยะต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้หรือแม้กระทั่งอยู่กับออฟฟิศอยู่กับที่เนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากมากยิ่งขึ้นผลงานมันถึงออกมาดีนะพ่อค้าแม่ค้าอาจ จะต้องเป็นหา ที่จัดจำหน่ายอะไรเพิ่มเติมหรืออาจจะต้อง present ตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่คุณทำไปเถอะนี้นะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้ในสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะคะเสี่ยงดวงก็แล้วลาภผลการงานก็มีมาแล้วมันจะไม่ดีอะไรนะคะมันมีแต่นิดหนึ่งเนื่องจากว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยนะคะณเดือนธันวาคมเขาโคจรไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ภพพันธุ6 7เจอกันเขาเรียกว่าเสี้ยนศัตรูนะคะไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ตัวเองไปอยู่ในเสาร์โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ก็หมายความว่าบางทีงานมันวุ่นวายการดีลงานกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะได้เงินมามันไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อทั้งที่คนอื่นอาจจะมองว่าโอ้โหวินาทีแบบนี้ตุลมันดีเจ๋งมากเลยหยิบจับอะไรเงินก็ดีรายได้ก็ดีแต่ความทุกข์ทางใจอาจจะมีเก็บไว้แล้วบอกใครไม่ได้นี่คือชาวลัคนาราศีตุลความทุกข์จากอะไรบางทีตุลน่ะอยากได้คนเข้าใจแต่หาคนเข้าใจได้ยากด้วยที่ว่าตุลเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ ละเอียดอ่อนนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวตนของคุณคือดาวศุกร์ กิเลสตัณหาความรู้สึกความรัก คือดาวศุกร์เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความคิดละเอียดอ่อนลึกซึ้งมากกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจเดือนนี้นะสำหรับคนมีคู่ดาวอังคารเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณโคจรมาเป็นเกษตรในภพกดุมภะหรือภพการเงินก็เรียกได้ว่าคู่ดีแต่อย่างที่บอกนะคะต่อให้คนมีคู่มีแฟนที่ดีมีอะไรก็ยังมีความหน่อยบางทีเนี่ยขาดความโรแมนติกอยากจะมีชีวิต อิสระอยากจะใช้ชีวิตร่วมสวีทกับแฟนหรือมีเหตุให้ห่างเหินกันบางทีมีความรู้สึกไม่เขาเรียกอะไรมีความน้อยใจแต่ไม่กล้าบอกไปชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยโอ้โหคนภายนอกดูมาครอบครัวดีจังเลยเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแต่ตัวคุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่างหรือกับปัญหาอะไรบางอย่างสำหรับคนที่โสดนะคะจังหวะเดียวกันเลยคนโสดเนี่ยช่วงเนี้ยเงินดีรายได้ดียุ่งยุ่งวุ่นวายหน่อยแต่ตัวเองเนี่ยทุกข์นะคะทุกข์ในเรื่องของความรักบางคนอยากจะได้ใครสักคนที่จะมาเข้าใจที่จะมา เป็นที่ปรึกษาแต่ก็เหมือนมีก็เหมือนไม่มีคนที่เข้ามาชอบก็ไม่ค่อยชอบจะไปชอบหรือจะไปคิดถึงกับคนที่มันไม่ควรคิดถึง จะอยู่ในสไตล์แบบนั้นแต่เดือนนี้นะชาวลัคนาราศีตุล ถ้าเกิดคุณไม่ปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไปคุณอาจจะได้เจอใครคนหนึ่งที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริงนะคะคุณลองพิจารณาดูก็แล้วกันแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาตุลยัง มีดวงในเรื่องพวกนี้อยู่นะหรือแม้กระทั่งคนต่างจังหวัด เอาสิแล้วคุยกันเข้าใจเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าตุลเนี่ยมันเป็นอะไรอารมณ์เนี่ยมันคนอื่นมองว่าโอเคแต่ตัวคุณนะคะตัวคุณอะอารมณ์คุณมันอาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยล้านอกจากนี้เรื่องจากความรู้สึกแล้วจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารญาติพี่น้องหรือคนที่จะต้องรับผิดชอบ หรือคนที่คุณจะต้องคอยรับผิดชอบคอยดูแลจะสร้างปัญหาให้กับคุณ นะคะเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านครอบครัวนะคะกลายมาเป็นภาระทางใจของคุณอันนี้คือปัญหาเรื่องหนึ่งก็เรียกได้ว่าคือปัญหาทางด้านความรู้สึกแต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสให้ถูกจุดแล้วคุณเข้าใจว่าโลกมันเป็นธรรมดามันมีทั้งทุกข์และสุขนะคุณโฟกัสเงินคุณโฟกัสงานแล้วคุณลุยไปเลยรับรองเลยว่าเดือนธันวานี้โดดเด่นจริงๆนะคะ รายได้ก็ดีเนาะมีดวงในการเสี่ยงดวงอีกนะคะถ้าเกิดใครไม่ชอบเสี่ยงดวงก็ มุไปทางด้านการงานแต่มันต้องเหนื่อยนะมันต้องบู๊นะมันต้องเดินทางเพราะดาวพวกนี้มันร้อนแรงนะคะเขาไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วคุณต้องไฟท์อย่างเต็มที่แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังตุลเองเนี่ยแม่หมอมองแล้วว่าเป็นอะไรที่ happy อ่ะพอสมควรแต่ตัวคุณเองต่างหากที่อาจจะมองไม่เห็นถึงความสุขหรือหัวใจของคุณมันรู้สึกห่อเหี่ยวนะคะมันรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นด้วยงานเยอะปัญหาเยอะนั่นเองนะคะแต่เงินดีนะจ๊ะเอาละค่ะเข้าในเรื่องของการทำนายหลักโหราศาสตร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปในเรื่องของการทำนายไพ่พยากรณ์กันดีกว่ามาดูกันสิว่าสิ้นปีเนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีตุลแม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิสักครู่ค่ะ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ให้คำทำนายออกมามีความแม่นยำช่วยชี้แนะแนวทางให้กับชีวิตคุณด้วยค่ะ คำทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ มาดูกันสิว่าเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับคำทำนายใด นี่เซ็งนะคะเซ็งเซ็งเอ๊ะดวงดีนะเซ็งอะไรเนี่ยตุลนะคะ ดูไพ่นิดนึงนะคะ เห็นชัดไหมชัดเนาะ เอาละค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ทิศทางในชีวิตคุณเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักโหราศาสตร์ที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วดวงคุณดีเงินก็ดีงานก็ดีมีความก้าวหน้าแต่อะไรรู้ไหมตัวคุณต่างหากความรู้สึกของคุณต่างหากมันสุขไม่สุดบอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามีสี่ถ้วยแล้วก็มี justice อยู่ข้างๆมันมีเรื่องให้คุณคิดให้คุณตัดสินใจนะคะและในขณะเดียวกันตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องแสดงออกด้วยความกล้าหาญการทำธุรกิจกิจการหรืองานบางอย่าง ต่อให้คุณเบื่อคุณเซ็งคุณก็ต้องทำแล้วก็ต้องทุ่มเทแบบสุดกำลังสุดความสามารถอยู่ในลักษณะแบบนั้นถามว่าหน้าที่การงานเป็นเช่นไรหน้าที่การงานมีโอกาสขยับขยายนะคะคุณเองอาจจะเจอช่องทางอะไรบางอย่างในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นคุณก็ใช้พลังกายพลังใจทุ่มเทอย่างเต็มที่เห็นไหมคะค่อนข้างอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ตัวคุณต่างหากที่มันไม่ค่อยโอเคณปัจจุบัน ดวงดีนะเดอะซันขึ้นนะทำเป็นเล่นไปนะคะคนทำอาชีพส่วนตัวเจ้าของกิจการหรือคนทำงานประจำเนี่ยลุยเรื่องงานคุณจะประสบความสำเร็จแต่มันต้องอยู่ในลักษณะทุ่มจนสุดความสามารถเอาจริงเอาจัง นะคะการเงินเนี่ยมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่ามันมีรายจ่ายรออยู่แต่ถามว่ามันลำบากไหมยากแค้นไหมสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไม่จ้ะคุณหาเงินได้และพร้อมที่จะจ่ายจับจ่ายใช้สอยด้วยแต่บางทีคุณอาจจะเซ็งก็ได้ว่าแหมเงินเข้ามาก็อยากจะเก็บอยากจะก่อร่างสร้างตัวแต่ก็มีเหตุให้ออกแต่ชีวิตชิวๆยังชิวได้อยู่แต่ก็คิดนะคะอยากจะมีความมั่นคงอยากมีความก้าวหน้าแต่รายจ่ายมันก็เยอะรายได้มันก็เยอะมันก็สูสีสูสีอารมณ์มันเลยเบื่อเซ็งๆหรือเปล่าในช่วงของสิ้นปีนะคะแล้วเดือนนี้นะคุณอาจจะมีการเดินทางบางอย่างเกิดขึ้นไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะถ้าถามกันถึงในเรื่องของความรัก คนมีคู่มีครอบครัวระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ ถ้าความสุขภายในครอบครัวเนี่ยคุณอาจจะเบื่อเซ็งๆตุลเนี่ยบางทีเป็นคนหวั่นไหวง่ายระมัดระวังปัญหาของมือที่3จะนำความทุกข์มาให้กับคุณแต่ถ้าสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของคนรักเก่าแฟนเก่าเดือนนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คนรักเก่าจะทักทายหรือกลับแวะเวียนเข้ามาหาคุณก็พิจารณาให้ดีก็แล้วกันสำหรับคนโสดนะคะเดือนนี้ อาจจะมีคนถูกอกถูกใจเข้ามาพูดคุยกับคุณอาจจะเป็นคนที่เคยติดต่อกันมาอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่เคยคบกันนะคะอาจจะมีการคุยการติดต่อกันก่อนหน้านี้เดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจออะไรเก่าๆคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามานั่นเองนะคะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนเดือนนี้นะ เบื่อเซ็งนะคะอาจจะช่วงของสิ้นปีแหละไม่รู้ว่าเปิดเทอมแล้วอาจจะต้องทุ่มเทอาจจะต้องส่งงานเยอะเรียนออนไลน์ตรงนั้นตรงนี้มันจุกจิกวุ่นวายนะคะแต่คุณทำหน้าที่ของคุณได้อย่างดีนะคะสำหรับพวกวัยเรียนต่างๆเนี่ยคุณมั่นใจเถอะคุณแบ่งเวลาได้คุณทำอะไรแล้วคุณมีแผนการอย่างมากพอทีเดียวนะคะอาจจะเซ็งอาจจะเบื่อไปบ้างแต่ก็ประสบความสำเร็จไพ่ออกมาค่อนข้างแฮปปี้นะจ๊ะเว้นแต่ตัวคุณนี่ อารมณ์ไม่ค่อยสุข สักเท่าไหร่นะคะทั้งๆที่บรรยากาศรอบตัวอาจจะดีกว่าคนอื่นซะด้วยซ้ำไปนะแม่ น่าอิจฉาจังเลยนะคะ เรามาดูไพ่ guide spirit ของคุณกันนะคะว่าเดือน ธันวาคมไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ guide spirit ของคุณนะคะคุณได้ไพ่มังกรนะคะค้นพบความกล้าหาญด้วยตัวของคุณเอง เดือนนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเข้าข้างชาวลัคนาราศีตุลแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องให้คุณตัดสินใจ นะคะมันอาจจะทำให้คุณลังเลอาจจะทำให้คุณแบบไม่ค่อยสดใส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์การเงินการงาน บางทีเนี่ยตุลติดเกรงใจคน จะทำอะไร เป็นห่วงคนอื่นเป็นห่วงความรู้สึกคนอื่นจนขาดซึ่งความใส่ใจในตัวเองนะคะแม่หมออยากจะให้คุณเนี่ยโฟกัสในเรื่องของตัวคุณให้มากเพราะอนาคตเนี่ยต่อให้คุณทำดีกับใครเท่าไหร่ก็ตามตุลเองเนี่ย จำต้อง เป็นคนดูแลตัวเองซะมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งคุณต้องกล้าหาญให้มากพอในการที่จะคิดในการที่จะทำในการที่จะกล้าปฏิเสธ อะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวของคุณเองนะคะ เดือนนี้มันเป็นสิ้นปี 2564 มันจะกำลังกลายเป็นอดีตแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ได้แล้วนะ ว่าชีวิตของคุณมันไปได้แค่ไหนกับสิ่งที่มันผ่านมาในสิ่งที่คุณกระทำถ้าเกิดคุณยังกล้ากลัวไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าปฏิเสธ แล้วคุณจะก้าวเดินต่อไปได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น ค้นพบความกล้าหาญของคุณ ลุกขึ้นมาออกไปต่อสู้เพื่อตัวของคุณเอง และเมื่อใดก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะดูแลใคร คุณจะรักใคร คุณทำได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอน จงกล้าหาญที่จะรักและทำเพื่อตัวเองก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจ๋าคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเรามาดูกันว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร ถือเหรียญเลยจ้า รวยๆนะจ้าดวงดีนะ เงินดี เห็นไหม มั่นใจนะคะ เดือนนี้จะทำอะไรก็ทำนะจ๊ะ อย่ามัวลังเลลังเล สองเหรียญเนี่ยเมื่อกี้เหมือนไพ่กองที่หนึ่งจะขึ้นสองเหรียญหรือเปล่าเอ๊ะแม่หมอจำไม่ได้นะคะแต่เหมือนไพ่จะขึ้นคล้ายๆกันอยู่ เดด สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะโอ้โหควีนเหรียญถือเลยแต่ไพ่แรงๆขึ้นดังนั้นเลยนะคะ ไพ่กองที่สองเนี่ยถ้าจะให้แม่หมอแนะนำนะ คุณเนี่ยมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตถ้าเดือนนี้นะมีการเดินทางมีการไปกราบไหว้สักการะขอพรใดๆนะ ถ้าบนแล้วอย่าลืมแก้บนนะคุณอาจจะได้ในสิ่งที่คุณขอพรก็ได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงดวงคุณอาจจะได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงดวงต่างๆเลขอาจจะมาแบบลึกลับมาตามความฝันหรือไปตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ โบราณโบราณหน่อยคุณอาจจะได้โชคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่อย่าลืมทำบุญหรือบางคนถ้า บนอะไรไว้อย่าลืมแก้บนนะจ๊ะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อแม่หมอไม่ค่อยแนะนำกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะคะเอาละค่ะเรามาดู guideline ชีวิตของคุณกันดีกว่า guideline ชีวิตของคุณเนี่ยถือเหรียญลัคนาราศีตุลไพ่กองที่2เนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังยึดติดอยู่ นะคะในเรื่องของความรัก ในเรื่องของเงินในเรื่องของผลประโยชน์คุณต้องดูให้ดีเดือนนี้นะถ้าเกิดใครมาชักชวนคุณลงทุนพิจารณาให้รอบคอบนะ อย่าเอาความโลภ อย่ามองแต่ได้อย่างเดียว พิจารณาให้ดี ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ The Death ขึ้นบางทีเนี่ย คนที่เข้ามาเขาไม่ค่อยหวังดีกับเราสักเท่าไหร่ อาจจะมาโกหกหลอกลวงเราได้ ดูให้ดี อะไรเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางผิดกฎหมาย ไม่แนะนำนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ทำอะไรทำให้ถูกต้อง และจงมั่นใจตัวเอง อย่าโลภแล้วคุณจะผ่านพ้นต่ออุปสรรคไปได้ นะคะ เดือนนี้ถ้าลงมือทำด้วยตัวเองประสบความสำเร็จ งานอาจจะเยอะอาจจะเหนื่อย แต่คุณทำได้อย่างแน่นอน เจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ คนทำงานประจำก็เช่นเดียวกัน เป็นเดือนที่โอ้โหต้องใช้ความทุ่มเทอย่างเต็มที่ อยากได้เงินก็จะได้ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันตุลเนี่ยเป็นคนใจดี ยิ่งมีเงินมาก คนก็จะพยายามเข้ามาหาคุณมาก เพราะคุณใจดีให้เงินง่ายนะคะ save ได้ save บ้างนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะจ๊ะสำหรับในเรื่องของความรักคนมีครอบครัวเนี่ยระมัดระวังเลยเรื่องของมือที่3และคนโสดก็ระมัดระวังเช่นเดียวกัน ระมัดระวังว่าจะเป็นมือที่3ของใคร สำหรับคนที่อยู่วัยเรียนนะ น้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะ น่าจะเป็นเรียนเป็นช่วงที่เรียนหนักอะเป็นช่วงที่แบบโอ้โหต้องตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่กองที่1ก็เหมือนกันนะเซ็งๆเบื่อๆกองที่2ก็อารมณ์เดียวกันนะงานเยอะการบ้านเยอะนู่นนี่นั่นเยอะช่วงปลายปีนะคะอยากรีแลกซ์อยากพักผ่อนตุลก็รู้สึกว่าจะทำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เพราะภาระหน้าที่การงานการเรียนค่อนข้างเยอะนะเงินดีนะจ๊ะกลางเดือนเป็นต้นไปเงินเข้าอย่างแน่นอนนะคะโดยรวมมีโชคไหมมีโชคในการเสี่ยงดวงนะทำไปเล่นไปอย่างที่บอกนะมีโชคอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของความโลภนะคะคนเข้ามาชวนลงทุนชวนทำอะไรก็แล้วแต่ดูให้ดีตุลเป็นคนฉลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น แม่หมอมั่นใจว่าคุณไม่น่าจะโดนหลอกง่ายๆนะจ๊ะเว้นแต่ว่าเต็มใจให้หลอกจ้าตุลน่ะนะคะ บางทีว่ารู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกนะจ๊ะตุลเอาละค่ะเรามาดูไพ่ guide spirit ของคุณกันดีกว่า ดีอะนะคะ เป็นการเหมือนกับว่าการเริ่มต้นใหม่อะมันกำลังกำเนิดขึ้นแล้วสิ้นปีนี้นะคุณจะคิดจะ plan จะตัดสินใจทำอะไรอ่ะคุณทำได้อย่างแน่นอนตามหลักโหราศาสตร์แม่หมอก็บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นชาวลัคนาหนึ่งในราศีที่แบบจะประสบความสำเร็จจริงๆการเงินการงานคุณดีจริงๆคุณตัดสินใจให้ดีแต่ถ้าในเรื่องของความรักมันไม่ค่อยสดใสนะคะได้อย่างเสียอย่างโฟกัสความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วคุณจะยิ่งใหญ่ตามที่ใจคุณปรารถนานะคะบางแต่อย่าลืมนะปรารถนาได้แต่ต้องลงมือทำเอาจริงเอาจังด้วยนะคะไปจนให้สุดจนถึงเป้าหมายของคุณไม่ว่าจะเจออุปสรรคอย่างไรก็ตามเพราะฉะนั้นนี่คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณสิ้นปีนี้แล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นภาระทางด้านจิตใจหรือแม้กระทั่งภาระที่มันไม่เกี่ยวข้องกับคุณน่ะไม่ได้เอื้อประโยชน์ต่อคุณในอนาคตน่ะคุณควรตัดสินใจและควรวางแผนสำหรับอนาคตใหม่ที่กำลังมาถึงในปี 2565 ชีวิตใหม่ๆเส้นทางแห่งชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สิ้นปีแล้วดูสิไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง อุ้ย เห็นไหม เข้มแข็งจ้ะถือดาบนี่อัจฉริยะเลยนะจ๊ะดูสิเนี่ยควีนถือดาบนะคะแปลว่า บู๊นะคะสู้ลุยโอ้โหเงินมาแล้วจ้า7เหรียญนะใครจะซื้อบ้านซื้อรถหรือเปล่าเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลโอ้ควีนเหรียญเหมือนไพ่กองที่2เลยจะรวยกันใหญ่แล้วนะเนี่ย นะคะ10ดาบขึ้นนะงานหนักงานเหนื่อยนะแต่ถ้าเกิดใครจะซื้อบ้านซื้อรถอะลุยเต็มที่เลยปีปลายปีนี้เงินคุณดีจริงๆนะแล้วก็คาดหวังว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่คุณจะได้แต่คุณต้องเหนื่อยคุณต้องเอาจริงเอาจังอยากได้อะไรไขว่คว้าด้วยตัวเองประสบความสำเร็จนะจ๊ะโอ้โห The Sun ขึ้นนะจ๊ะเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วนะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานเนี่ย ดูแล้วเนี่ยใช้ตัวคุณเลยคุณมั่นใจแบบไหนคุณทำเลย นะคะแต่หนักเหนื่อยแน่นอนภาระคุณเยอะแน่นอนนะคะระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยแต่คุณจงทำอย่างเต็มที่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะแต่ The Tower ขึ้นระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการใช้คำพูดบางสิ่งบางอย่างในข้อตกลงข้อสัญญานะคะเพราะช่วงนี้คุณจะแรงนะคะควีนถือดาบแล้วก็มีดาบด้วยจะแรงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์ก็ ดูให้ดีก็แล้วกันจะคิดจะพูดอะไรใจเย็นๆนะคะบางครั้งพอมันแตกหักไปแล้วมันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้พิจารณาให้ดีนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการคนทำงานประจำมีโอกาสก้าวหน้าอย่างแน่นอนจงเชื่อมั่นในตัวเองและจงทำเพื่อตัวเอง อย่างที่บอกนะเดือนนี้เงินดีทำอะไรหยิบจับอะไรโอ้เป็นเงินเป็นทองไปหมด นะคะอยากจะซื้ออะไรซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนโอ้โห มันดีจริงๆส่วนในเรื่องของความรักนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วความรักเนี่ย มันอยู่ในลักษณะความเข้าใจมันอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ยังมีความเข้าใจกันดีโสดเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะคะตัวคุณอาจจะ ได้พบปะผู้คนมากมายเพิ่มมากขึ้นได้เพื่อนต่างวัยต่างชาติต่างภาษามีโอกาสที่ทำความรู้จักพบปะนะคะพูดคุยกันมีความสุขในความเป็นเพื่อนนะคะเดือนนี้นะเป็นเพื่อนไปก่อนทำความรู้จักกันไปก่อนเดี๋ยวเดือนมกราปีหน้าค่อยว่ากันนะคะเพราะไพ่แบบนี้คือแบบโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักๆแล้วก็สำหรับไพ่กองนี้นะน้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะมุ่งในเรื่องของการเรียนน่ะก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ10ดาบขึ้นบางทีคุณทุ่มเท จนไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนะคะก็เรียกได้ว่าไพ่ทั้ง3กองโดยเฉพาะกองเนี้ยมันค่อนข้างดีนะมันค่อนข้างดีแหละแต่ว่าเนี่ยมี The Tower มี10ดาบขึ้นมันก็มีความเหนื่อยบ้างนะคะมีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันได้ The Sun กับ6ไม้เท้าอ่ะนะคะคุณไปถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีอย่าร้อนใจไปนะคะความสุขมันอยู่ตรงหน้า รักตัวเองให้มากๆอ่ะเนี่ยไพ่พวกเนี้ยคือโฟกัสที่ตัวเองนะคะ สำหรับไพ่ Guide Spirit ของคุณนะคุณได้ไพ่ที่ให้เห็นนะคะ เผชิญหน้ากับความกลัว นะคะกับสิ่งที่คุณกลัวบางคนลัคนาราศีตุลเนี่ยกลัวความผิดหวัง กลัวว่าคนอื่นจะเจ็บปวดกลัวคนอื่นเป็นห่วงคนอื่นว่าจะรู้สึกยังไงบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณทำให้คุณไม่ได้ไปไหน มันจะสิ้นปีแล้วเนาะ ปีหน้า 2565 เราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะสั้นหรือจะยาวอันนี้แม่หมอพูดกันตามความเป็นจริงนะบางสิ่งบางอย่างเรามัวแต่กลัวหรือกังวลเป็นห่วงคนอื่นจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองแม่หมอก็ คิดว่ามันอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขก็ได้ นะไพ่ Guide Spirit อยากจะบอกกับคุณว่าสิ้นปีนี้คุณต้องกล้าเผชิญแล้วล่ะใครจะคิดยังไงไม่เป็นไรใครจะเสียใจไม่เป็นไรนะคะคุณอย่าไปกลัว ต่อให้คุณต้องสูญเสียใครไปคุณอย่าไปกลัวแต่คุณจงมั่นใจว่า เมื่อคุณคิดที่จะเลือกอะไรแล้วเนี่ย คุณต้องไปให้สุดและทำให้สำเร็จไม่ว่าจะหกล้มลุกคลุกคลานยังไงเจ็บยังไงคุณก็จะแบกรับ คุณก็จะต้องทำมันให้สำเร็จนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องก้าวผ่านความกลัวไปให้ได้เพราะบางครั้งตุลคิดถึงคนอื่นมากจนเกินไปกลัวเขาเจ็บปวดกลัวเขาลำบากจนลืมตัวเอง แล้วกลายเป็นความเกรงใจต้องกล้าปฏิเสธบ้างนะ